มาช่วยกันกด Subscribe ให้ถึง 100,000 ซับด้วยกันนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทดสอบการทำพื้นคอนกรีตพิมพ์ลายในวันที่มีฝนตก มีอากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนกันแบบนี้นะครับ เพื่อที่จะดูผลลัพธ์ของงานกันครับว่าถ้าช่างรับเหมาหรือเจ้าของบ้านผู้ว่าจ้างฝืนที่จะทำคอนกรีตพิมพ์ลายในวันที่อากาศเหมือนจะมีฝน หรือพิมพ์ลายจนเสร็จแล้วเกิดมีฝนตกลงมางานพิมพ์ลายที่ได้ออกมาจะได้รับผลเสียอย่างไรบ้าง โดยที่เราจะทำการพิมพ์ลายไว้2แบบ แบบแรกคือพื้นที่ขนาด 2x2 ตารางเมตร จะทำการพิมพ์ลายจนเสร็จแล้วทิ้งไว้ 3-4 ชั่วโมง แล้วจำลองการฉีดน้ำให้เหมือนกับเกิดฝนตกจริง หลังจากช่างจบงานและกลับบ้านไปแล้วไม่สามารถคลุมปกป้องงานได้นะครับ ส่วนแบบที่ 2 คือพื้นที่ขนาด 2x3 ตารางเมตร จะทำการพิมพ์ลายไว้ 80% และเหลืออีก 20% แล้วจำลองฉีดน้ำให้เหมือนกับว่ายังทำงานไม่เสร็จ แล้วเกิดฝนตกพอดีครับ เราทดลองโดยการทำในพื้นที่ขนาด 2x2 ตารางเมตรก่อนนะครับ ตอนนี้ช่างก็เทปูน ปรับระดับและทำการขัดเปิดหน้าผิวปูนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่อมาก็โรยสีซีเมนต์แล้วทำการขัดมันกันครับ วันนี้เราเลือกใช้สีซีเมนต์สำเร็จรูป Color Season เบอร์ SW05 ครับ ขัดมันเสร็จแล้วก็โรยผงลอกแบบที่ผิวงาน และอย่าลืมต้องทาผงลอกแบบที่ด้านในแม่พิมพ์ด้วยนะครับ จากนั้นก็เริ่มพิมพ์ลายได้เลยครับ แม่พิมพ์ที่เราเลือกใช้ในวันนี้ก็คือลาย European Fan หรือลายพัดนั่นเองครับ ตอนนี้ก็พิมพ์ลายจนเสร็จแล้วนะครับ เราจะทิ้งไว้สัก 3-4 ชั่วโมง แล้วค่อยมาจำลองทำฝนตกกันครับ เรามาทำในส่วนของพื้นที่ขนาด 2x3 ตารางเมตรกันครับ ขั้นตอนก็ทำเหมือนเดิมเลย เทปูน ปรับระดับ ขัดเปิดหน้าผิว โรยสีซีเมนต์ ขัดมัน โรยผงลอกแบบ เรามาทำการพิมพ์ลายกันครับ แต่เราจะพิมพ์ลายเพียง 80% ของพื้นที่นะครับ แล้วเหลือไว้ 20% เพื่อจำลองว่าเกิดฝนตกในระหว่างที่ยังไม่จบงานตามที่ได้บอกไว้นะครับ ตอนนี้เราจำลองให้เริ่มมีฝนตกกันเลยครับและช่างก็จะรีบหาผ้าใบมาปกคลุมงานที่พิมพ์ลายเสร็จแล้วแบบนี้ซึ่งในสถานการณ์จริงฝนก็จะมาแบบไม่ทันตั้งตัวเท่าไหร่และในการรับเหมาทำพื้นพิมพ์ลายจริงๆพื้นที่ก็จะใหญ่กว่านี้มากๆกว่าช่างจะหาอะไรมาคุมป้องกันผิวงานได้ทั่วทั้งหมดบอกเลยครับว่าไม่ทันหรอกครับ หรือต่อให้คุมทันหรือทำในที่ที่มีหลังคาสักหน่อยแต่ยังไงก็หลีกหนีฝนที่จะสาดเข้ามาและความชื้นของสภาพอากาศที่มีผลต่องานพิมพ์ลายไม่ได้อยู่แล้วครับ และในส่วนพื้นที่ 20% ที่เหลือนี้ช่างก็จำใจต้องพิมพ์ลายต่อให้เสร็จท่ามกลางสายฝนนี่แหละครับเพราะเป็นพื้นที่ที่ขัดสีซีเมนต์และโรยผงลอกแบบไว้แล้วนั่นเอง พอพิมพ์ลายเสร็จแล้วก็ใช้ผ้าใบคลุมงานไว้ทั้งหมดป้องกันฝนครับเราจะทดลองเหมือนตอนรับเหมาจริงๆเลยคือทิ้งงานไว้ข้ามคืนเพื่อจะล้างทำความสะอาดและมาเคลือบเงากันครับ กลับมาที่พื้นที่ขนาด 2x2 ตารางเมตรกันครับที่เราพิมพ์ลายจนเสร็จแล้วและทิ้งไว้ 3-4 ชั่วโมงงานก็จะเซ็ตตัวไปหมดแล้วเดี๋ยวเราจะมาจำลองให้ฝนตกดูนะครับก็จะเปรียบเหมือนกรณีที่ช่างพิมพ์ลายจบงานแล้วแล้วคืนนั้นฝนดันตก แล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้เรามาดูงานทั้งสองแบบที่เราทำการทดลองไว้กันครับ ผ่านไป1คืนเรามาดูกันที่พื้นที่ขนาด 2x2 ตารางเมตรกันก่อนนะครับที่เห็นนี่คือยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดผงลอกแบบจะเห็นว่าผิวงานดูเป็นคราบขาวๆเต็มไปหมดจากที่มีฝนตกใส่นะครับแต่ประเมินด้วยตาเปล่าก็ไม่น่าจะเสียหายอะไรมากนักอาจจะเป็นเพราะว่าเราทิ้งให้ผิวงานเซ็ตตัวแล้วค่อนข้างมากครับเมื่อมีฝนตกลงมาก็เลยเสียหายน้อยยังพอส่งมอบงานได้อยู่ครับ โอเคครับเดี๋ยวเราล้างทำความสะอาดกัน และเพื่อความรวดเร็วเราใช้เครื่องเป่าลมช่วยเป่าผิวงานให้แห้งก่อนเคลือบกันครับ เคลือบเงาให้ทั่วบริเวณผิวงานครับ เรามาดูภาพรวมของงานกันครับถือว่างานยังคงสภาพสวยสียังดูสม่ำเสมอร่องยังคงชัดเจนอาจจะมีบ้างบางจุดที่ร่องหรือสีได้รับผลกระทบแต่ก็แทบสังเกตไม่เห็นเลยครับย้ำอีกครั้งสำหรับพื้นที่นี้ที่เกิดฝนตกใส่ผิวงานหลังพิมพ์ลายเสร็จแล้วงานเสร็จตัวไปแล้ว 3-4 ชั่วโมงแล้วนะครับ มากันที่พื้นที่ 2x3 ตารางเมตรที่ยังพิมพ์ลายไม่เสร็จแล้วฝนตกกันบ้างครับเอาผ้าใบที่คลุมออกจากงานกันก่อนแล้วมาดูที่ผิวงานกันครับ เรามาดูภาพรวมของงานก่อนล้างและเคลือบกันครับ จริงๆแค่เริ่มเปิดผ้าใบออกมาก็เห็นคราบขาวๆและความไม่สม่ำเสมอกันของสีชัดเจนมากเลยครับผิวงานมีความเป็นด่างๆดวงๆเยอะมากครับ ล้างทำความสะอาดกันครับ เช่นเดิมครับเป่าลมให้แห้งจะได้เคลือบงานได้เร็วๆ เคลือบเงาให้ทั่วผิวงานแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าหลังเคลือบเสร็จแล้วผิวงานจะออกมาเป็นแบบไหนกันบ้างนะครับ เช็คดูผิวงานแบบละเอียดกันครับสังเกตนะครับจะเห็นได้ว่าแม้จะเคลือบเงาไปแล้วแต่ผิวงานก็ยังคงมีความเสียหายไว้ชัดเจนเลยครับทั้งสีที่ดูหลุดลอกออกจากฝนที่ชะล้างออกไปเพราะงานยังไม่เซ็ตตัวผิวงานหลายจุดก็เกิดเป็นเม็ดเหมือนผิวทรายล้างร่องหินก็หายเพราะปูนเละมากจนทำให้ร่องไม่เชื่อมต่อกันครับความเสียหายที่เกิดขึ้นของพื้นพิมพ์ลายบอกได้เลยว่าไม่ส่งผลดีต่อใครเลยครับด้านเจ้าของบ้านหรือผู้ว่าจ้างเองก็ได้ผลงานที่ไม่ดีเหมือนจ่ายเงินเต็มแต่ได้สินค้าไม่สมบูรณ์ส่วนช่างผู้รับเหมาเองก็จะเสียชื่อเป็นที่พูดถึงผลงานในทางที่ไม่ได้มาตรฐานไม่เป็นมืออาชีพขาดความน่าเชื่อถือเอาง่ายๆเลยครับ สรุปเลยแล้วกันครับคลิปนี้ที่เราทำการทดลองขึ้นมาก็เพื่อเตือนช่างผู้รับเหมาเตือนเจ้าของบ้านหรือผู้ว่าจ้างคำว่าการทำพื้นพิมพ์ลายต้องรู้จักตรวจสอบสภาพอากาศให้ดีก่อนตัดสินใจทำงานเช็คให้ดีว่าอากาศปลอดโปร่งทั้งวันหน้าฝนนี้ยิ่งต้องระวังเลยครับถ้าฟ้าครึ้มๆมาแบบนี้ยกงานทำวันอื่นดีกว่าครับยอมเสียเวลาออกไปสักหน่อยดีกว่าฝืนดันทุรังพิมพ์ลายจนเสร็จแล้วฝนตกลงมางานเสียหายงานออกมาไม่สวยไม่คุ้มกับเงินที่จ่ายแน่นอนครับ เพราะฉะนั้นทั้งช่างและผู้ว่าจ้างหากหน้างานมีสภาพอากาศสุ่มเสี่ยงฝนจะตกแล้วมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งขอเลื่อนการทำงานออกไปก่อนก็อยากให้เข้าใจกันเห็นใจซึ่งกันและกันนะครับ
งานพื้นพิมพ์ลายเมื่อเกิดปัญหาจากฝนตกใส่ผลงานออกมาแบบนี้ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าไม่มีวิธีการแก้ให้กลับมาสวยได้เลยเจ้าของบ้านต้องระวังนะครับหากผู้รับเหมาใช้วิธีการแก้โดยการตกแต่งสีเพิ่มงานออกมาจะดูสีแปลกๆและไม่ได้มาตรฐานที่สำคัญใช้ไปไม่นานสีจะหลุดลอกล่อนสุดท้ายจะได้งานที่แย่กว่าเดิมเข้าไปอีก